ครับพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับวันนี้พบกันวันอาทิตย์วันที่ 24 มกราคม 2021 นะครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 เทศกาลธรรมดานะครับเป็นวันพระเป็นเจ้าวันพระเจ้านะครับวันอาทิตย์ทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้พระวาจาที่จะนำมานั้นก็ขอนำ บทสดุดีนะครับบทเพลงสดุดีที่ 25 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 นะครับก็มีว่าไว้นะครับดังนี้นะครับก็บอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้ารู้จักทางของพระองค์ โปรดทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพเจ้า โปรดทรงนำข้าพเจ้าด้วยความจริงของพระองค์และทรงสอนข้าพเจ้า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ข้าพเจ้าหวังในพระองค์ตลอดทั้งวัน ครับพี่น้องเป็น จะว่าบทเพลงสรรเสริญสดุดี พระเป็นเจ้าบทสวดภาวนานั่นเองนะครับมีความหมายนะครับพออ่านบทสดุดีตรงนี้แล้วเรานำมาไตร่ตรองนำมาคิดพิจารณาก็คิดถึงพระวาจาตอน <coughs> ที่บอกว่าเราคือหนทางความจริงและชีวิตนะครับ ท่อนแรกบรรทัดแรกที่บอก วรรคแรกก็บอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้ารู้จักทางของพระองค์ และ ทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพเจ้า คือขอให้พระเป็นเจ้านั้น ให้ เรานั้นได้รู้จักหนทางของพระองค์มรรคาก็คือหนทางด้วยนะและก็โปรดทรงสอน พวกเราสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จัก มรรคาของพระองค์อันนี้มรรคาของพระองค์คืออะไรเราก็ คงจะ พอจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่าหนทางของพระองค์นั้นก็คือ การดำเนินชีวิต การ ใช้พระวาจาใช้คำสอนของพระองค์นั่นแหละมาเป็นแนวเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตในแต่ละวันที่ต้องดำเนินไปนั่นคือหนทางและทางนั้นก็คือบอกแล้วว่าต้องไปทางไหนถ้าเปรียบเทียบก็คือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรตรงไหนก็มีพระวาจาเป็น บทกำกับไว้ว่าเราจะต้องเจริญชีวิตอย่างไรนะครับในนี้เราก็ทราบแล้วนะครับและพระวาจาของพระองค์นั้นเราก็สรุปแล้วเราก็รู้แล้วว่านั่นคือพระวาจาที่ ทำให้เรา แนะนำให้เรารู้จักที่เจริญชีวิตด้วยความรักนั่นเองคือรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือหลักใหญ่ของหนทางของพระองค์ใช่ไหมก็ และในบรรทัดต่อไปก็บอกว่าโปรดทรงนำข้าพเจ้าด้วยความจริงของพระองค์ และทรงสอนข้าพเจ้า โปรดทรงนำข้าพเจ้าด้วยความจริงของพระองค์และทรงสอนข้าพเจ้านะ คำที่สองที่พระองค์ก็บอกว่า นอกจากเราคือหนทางและเราคือความจริง ความจริงก็คือสิ่งที่พระองค์สอนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับสิ่งที่พระเยซูนำมาและมาบอกพระวาจาของพระองค์คือสัจจะคือความจริงคือสิ่งที่ไม่หลอกลวงเป็นสิ่งที่จะ ทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวและเดินไปอย่างดีอย่าง ถูกต้องแล้วก็ จะถึงจุดหมายปลายทางได้นั่นคือถึงชีวิตนิรันดรในการเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาวนาพระเป็นเจ้านะครับและ ก็บอกว่า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ข้าพเจ้าหวังในพระองค์ตลอดทั้งวัน เป็นพระองค์เองที่ช่วยเราให้รอดพ้นรอดพ้นจากความบาปผิดต่างๆรอดพ้นจากความตายฝ่ายจิตวิญญาณ ให้เรามีชีวิตนั่นเองให้เรามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตะกี้ที่พ่อบอกตอนแรกบอกว่า เราก็นึกถึง สิ่งที่พระองค์บอกไว้ก็คือบอกว่าเราคือหนทางความจริงและชีวิตนะก็อยู่ตรงนี้นะครับวันนี้เรานำคำภาวนาตรงนี้มา เตือนใจเราสอนใจเราอีกครั้งหนึ่งในวันของพระเจ้าวันอาทิตย์เนี่ยนะ ก็ ขอพระเป็นเจ้านะทุกเช้าถ้าเป็น สิ่งที่เราก็ทำได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ลึกถึง คำภาวนาอย่างนี้เช่นนี้ก็บอก ขอพระองค์โปรดทรงนำทางข้าพเจ้าเพราะพระองค์คือ ความจริงที่ทำให้เราไม่หลงทางไม่ พลาดพลั้งตรงไหนและก็วันหนึ่งเราจะได้ถึงชีวิตนิรันดรอยู่กับพระเจ้าตลอดไปนี่คือเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เราได้เจริญชีวิตของเราในแต่ละวัน วันนี้เป็นพิเศษในวันพระเจ้าเนี่ยนะครับ ทุกๆเช้าเมื่อเราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันนอกจากวันนี้แล้วก็ทุกๆวันด้วยนะครับอย่าลืมที่จะ ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่นั้นก็คือรำพึงถึงพระวาจาของพระองค์บทสดุดีในวันนี้ที่อ่านให้ฟังที่นำมาเสนอเนี่ยเป็น ตอนหนึ่งที่ง่ายๆที่เราจะภาวนาถึงพระองค์ในตอนเช้า ขอพระองค์เป็นหนทาง พระองค์เป็นความจริงและก็เป็นชีวิตสำหรับเราในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะปฏิบัติในวันนั้นๆนะครับฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ เจริญชีวิตด้วยความมั่นใจ ใน พระวาจาของพระองค์มั่นใจในความรักและพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราและก็ทรงมีต่อมนุษยชาตินะครับในเวลาเดียวกันเรา ก็ต้องมีต่อเพื่อนพี่น้องด้วยอย่าลืมนะครับพระวาจาของพระองค์ที่บอกชัดเจนบัญญัติใหม่บัญญัติใหญ่บัญญัติสำคัญที่สุดเลยก็คือรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องและก็ด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เสนอในวันนี้ขอพระเป็นเจ้าทรงประทานพระพรกับพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด